สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะสารทารหรือสาวไพ่ยิปซีสำหรับคลิปนี้ก็มาดู ดวงรายสัปดาห์นะคะของคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะในรอบสัปดาห์นะคะ วันที่ 21 มีนาคมถึง 27 มีนาคมนะคะ มาดูกันว่าคนเกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ สับไพ่แล้วจะหยิบไพ่แทนคนเกิดวันจันทร์นะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ การดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางแล้วก็เตือนสตินะคะ ขอ5ใบก่อนเลยค่ะ 2 3 4 5ดูโดยรวมของคนเกิดวันจันทร์หน่อยค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์โดยรวมในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่ใบแรก 10 เหรียญมาเลยจ้า 10 เหรียญ The Star 10 ดาบ 2 ไม้เท้า แล้วก็ Queen of Wands จะเห็นได้ว่านะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะตัวตนของคุณจะคิดเรื่องเงินเนาะ การแสดงว่า ในเดือนนี้เรื่องการเงินคุณดีนะคะ การเงินคุณมีความโชคดีในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นครอบครัวคอยช่วยเหลือ คอยดูแลกัน คอยเกื้อหนุนกันนะคะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มีความหวัง มีความโดดเด่นนะคะ แต่คุณ ก็ระวังนะคะ อาจจะมีคนคิดไม่ซื่อ คิดไม่ ดีกับคุณ อาจจะเกิด มีการหักหลังแทงข้างหลังกันได้นะคะ คุณเด่นในเรื่องงาน งานคุณก็เด่นนะ คุณมองอาชีพเสริมเนาะ ใครที่มองอาชีพเสริมอยู่นะคะ งานอาชีพเสริมคุณโอเคเด่นนะคะ แล้วก็การงานคุณมั่นคงมากในรอบสัปดาห์นี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยว่า เป็นอย่างไรบ้าง 10 ใบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อีกใบหนึ่งค่ะ 10 โอเค ในรอบสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ นะไพ่ใบแรกคุณได้ 9 เหรียญ ว้าว เหมือนคนเกิดวันอาทิตย์เลย The Star ค่ะ The Star 9 เหรียญ The Star 7 เหรียญ ไม่ใช่ 9 เหรียญ ขออภัย 9 ถ้วยค่ะ ไพ่ใบแรกคุณมีความเป็นตัวตนสูง ความเป็นตัว มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง สวยเลิศเชิดหญิง อะ โอเค มีความสุข มีความหวัง The Star ขึ้น มีไพ่5 7 เหรียญขึ้น 7 เหรียญนี่คือ คุณมีเงินอะ คุณคิดบริหารจัดการเงิน คุณก็เลยเหมือนว่า ทำไงดีกับเรื่องการเงินดี Knight of Swords นะคะ อัศวินขี่ม้าเข้ามานะคะ แล้วก็ในไพ่เดียวกันเลย Shadow Side นะ เขาบอกไพ่แห่งกงกรรมกงเกวียนอ่ะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมาด้วยนะคะ The Moon นะ ไพ่ The Moon ขึ้นตำแหน่งที่ 6 นะคะ ไพ่ The Moon ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ The Magician ขึ้นมา คุณมีความคิดเยอะคิดมาก มีความวิตกกังวลนะคะ ไพ่เขาบอกว่าหมั่นทำบุญเนาะ พยายาม ถ้าเกิดว่าไปวัดทำบุญนะคะ จะกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหรือเวลาสวดมนต์นะคะ ไหว้พระให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย จากหนักจะกลายเป็นเบา จากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะ แล้วก็ ในไพ่ Magician ขึ้นมาด้วย Magician เนี่ยเป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ คุณเป็นคนมีความรู้รอบรู้ในสิ่งต่างๆ แต่คุณเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองไปนิดนึงนะคะ ว้าว แปดเหรียญด้วยค่ะ มีความขยันขันแข็งนะคะ ดี มุมานะสร้างเงิน สุดท้ายได้ไพ่ The Empress แต่อารมณ์คุณไม่ค่อยนิ่ง โอเคไหมคะ อารมณ์คุณไม่ค่อยนิ่งนะ อารมณ์คุณจะมีขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ศิลปิน อารมณ์แบบ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ คนเกิดวันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้นะ ในรอบสัปดาห์นี้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณนะ มีไพ่ The Star ขึ้นมา เด่น นะคะ ไพ่ใหญ่คือไพ่ The Star ไพ่ Magician นะคะ แล้วมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แสดงว่าในรอบสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันจันทร์ ถ้าที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะ เกิดขึ้นจากไหน ถ้าคุณทำดี คุณจะได้รับผลดีตอบแทน ถ้าคุณทำไม่ดีสิ่งไม่ดีนั้นก็จะส่งผลหาคุณเนาะ แต่ให้คุณระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เพราะไพ่อารมณ์คุณขึ้นมาเยอะ คุณค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเอง ใครมาอะไรอะไรแนะนำอะไร คุณเหมือนไม่ค่อยโอเค นะคะ คุณเหมือนไม่ค่อยโอเคในคำแนะนำนั้นๆนะคะ คุณเหมือนว่า ความคิดของคุณค่อนข้างจะเป็นใหญ่นะคะ ฉะนั้นเนาะคุณเลยเหมือนว่าไม่ค่อยโอเคในเรื่องของความคิดของคนอื่นนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่โดยรวมนะ ดูเข้ามาดูก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์แนวทางแล้วก็เตือนสตินะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้อีก5ใบ อ๋อ อีก3ใบ ขออภัย เดี๋ยวจะเปิดให้ใบสรุปให้หน่อยว่า เป็นอย่างไรบ้าง 3ใบเถอะวันจันทร์ ไพ่บอกว่า ท่านที่เกิดวันจันทร์คะ คุณเหมือนปิดหูปิดตา คุณมีทางเลือกแต่คุณไม่อยากจะเลือก <laughs> มีทางเลือกก็ไม่อยากจะเลือก มีทางออกก็ไม่อยากจะออกนะ ไม่ค่อยอยากสื่อสารกับใคร อยากอยู่กับตัวของตัวเองนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์แสดงว่าอารมณ์ความรู้สึกตัวเองค่อนข้างจะเป็นใหญ่นะคะ และมีไพ่ King of Pentacles คุณจะคิด จดจ่ออยู่กับเรื่องเงิน คุณจะคิดว่าบริหารจัดการยังไงกับเรื่องเงินดีนะคะ นะนี่คือในรอบสัปดาห์ นี้ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะขอให้คนเกิดวันจันทร์โชคดีค่ะ